สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ผมมี พระผงนะครับนางพญานะครับผมมา ให้ได้รับชมนะครับ นะพระผงนางพญานะเป็น น่าจะเป็นรุ่นแรกของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับตั้งแต่ปลุกเสกพระผงมานะครับ นั้นสำหรับรุ่นนี้นะครับ ทีมงาน ป้อมสกลนะครับผมทีมงานพี่เสียนะครับ ทีมงานพี่เสียนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะผมเอามาตอนนี้พระกำลังออกนะครับพระสวยนะเป็นตลับสีแดงแบบนี้นะครับ นะทีมงานพี่เสียจัดสร้างนะครับผมพระผงนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับด้านในนะ สวยนะครับผมนะนี่ครับ สวยมากนะครับ อันนี้เป็นเนื้อ นี้เป็นเนื้อผงธูปนะครับโรยผงตะไบทองนะครับ นี้ก็เป็น เนื้อดอกมะลินะครับว่าน ดอกมะลิ นะครับ นี้นะว่านสีขาวนะครับผมเนื้อขาวนะครับ เนื้อสีขาวนะโรยผงตะไบทองนะลงโรยผงสวยมากนะ จะมีงานฝังตะกรุดอะไรเยอะแยะนะครับผมนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ องค์กำลังสวยนะผม องค์กำลังสวยนะใส่กรอบนะครับ นี่ครับ นี้เป็น ว่านเสน่ห์นะครับ เป็นเนื้อสีเหลืองนะครับเนื้อสีเหลืองว่านเสน่ห์นะ ในองค์สวยๆแบบนี้ครับใส่กรอบนี่สวยมากนะอันนี้เป็นพระผงนางพญาหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ทีมงานพี่เสียจัดสร้างนะฮะ ปลุกเสกในวัดโบสถ์นางพญานะครับผม นะครับ ปลุกเสก นะปลุกเสกโบสถ์นางพญานะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะ มีเนื้อว่าน นะ นางพญานะครับผมเป็นสีดำนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ปิดมานะมีหลายหลายหลายรายการหลายเนื้อนะสำหรับ รุ่นนี้นะครับ เขาเช่าบูชานะเป็นกระแสมากนะเป็นกระแสนิยมมากนะ องค์ก็ไม่ได้แพงนะหลักร้อยเองนะครับ นะแต่ว่า พูดถึงความนิยมนี่ตอนนี้คือกำลังบูมเลยนะครับคนเก็บกันนะครับเก็บกันเยอะเลยครับ นะเก็บบูชากันเยอะเลยนะเพราะว่าเป็น ครั้งแรกของหลวงพ่อเลยนะที่ทำสร้าง เป็นนางพญาขึ้นมานะครับ พระนางพญานี่ถ้า ถ้าอนาคตนะครับผม นะอย่างที่หลายๆรุ่นนะครับที่ผ่านมานะ จะเป็นขึ้นหลักเป็นหลักแสนนะครับสำหรับพระผงนางพญานะ นะ ในลังหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยองค์นะครับผมมี หลากหลายรายการนะครับผมให้ลุ้นนะ มีงานฝังตะกรุดนะครับ งานฝังตะกรุดนะตะกรุดเงินตะกรุดทองนะครับผม ตะกรุดทองคำนะครับ นะแล้วก็ตะกรุดทองแดงนะครับผม มีมีเยอะอยู่นะตะกรุดเงินนะ มีรายการแถมแถมนอกลังประมาณหก หกเหรียญนะรู้สึกว่าจะเป็นตลับสี น่าจะเป็นตลับสีเขียวนะจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็น ลุ้นในลังนี่ก็จะเป็นตลับสีแดงแบบนี้นะ ตลับไม่ได้ใหญ่มากนะครับ นะ อันนี้ก็จะเขียนว่า ราชินีแห่งพระเครื่องนะครับ นางพญา รุ่นเศรษฐีแสนล้านนะครับ หลวงหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมปุญญกโมวัดห้วยด้วน วัดทานอาหารนะจังหวัดนครสวรรค์นะ นะทีมงาน ทีมงานสิบเอ็ดเสือนะครับผม นะ สิบเอ็ดเสือนะครับผมการันตีนะสำหรับ รุ่นนี้สร้างหลายรุ่นนะคน ก็นิยมเก็บกันนะเพราะว่าเป็นทีมงานที่ว่าค่อนข้างสร้างภาพมาแล้ว ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะผม นะครับ มีเนื้อว่านเยอะมากนะครับผมนะแต่ว่าผมมีผมเอามานี่ได้แค่สาม สาม สามเนื้ออยู่นะสามองค์นะเอามาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมก่อนนะสำหรับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นะต้องบอกว่าเป็นราชินีของพระเครื่องเลยก็ว่าได้นะ สำหรับนางนางพญานี่นะ นะมีเนื้อกระเบื้องโบสถ์ด้วยนะครับผม เนื้อกระเบื้องเก่าวัดนางพญานะครับ ว่านว่านชานหมากนะว่านผง ว่านผงธูปนะครับผม นะ แล้วก็ว่านมหา มหาเสน่ห์นะ นะอันนี้ว่านมหาเสน่ห์นะสี สีเหลืองนี่นะครับ โรยผงตะไบทองเลยนะครับถ้าองค์จริงนี่สวยนะเป็น มีเป็นกากนะครับผมสีทองนะ ระยิบระยับเต็มเลยนะ นะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะ อันนี้ผ่านกล้องไม่ค่อยเห็นนะแต่ว่าองค์จริงนี่ต้องบอกว่าสวยมากนะ นะครับอันนี้ให้อัปเดตให้ให้ดูให้รับชมก่อนนะครับผมสำหรับพี่ๆช่อง Big Survey นะครับใครเข้ามาดูก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ นะครับผม ทีมงานสิบเอ็ดเสียการันตีนะ รุ่นนี้เหรียญสวยองค์สวยๆเลยนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะใส่กรอบนี่กำลังสวยเลยนะ นางพญานะก็จะเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ องค์สวยๆแบบนี้ครับ เนี่ยปลุกเสกที่นักวัดนางพญานะผมนะ นะหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อ่า หลวงพ่อวัดนางพญานะครับผม อนุญาตให้ ทีมงานสิบเอ็ดเสือนะครับได้ ได้ไปปลุกเสกนะครับในในโบสถ์นะครับผม นะครับปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดเลยนะครับเป็นเป็นโบสถ์เก่าของ เป็นโบสถ์ของวัดเป็นโบสถ์นางพญาเลยนะที่สมัยก่อนเขาปลุกเสกนางพญาเขาก็จะไปปลุกเสกในโบสถ์นางพญานะครับแต่เขาปิดมานานนะครับไม่ได้ปลุกเสกนานนะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้นะเขาอนุญาตนะครับ อนุญาตให้ หลวงพ่อที่วัดนะอนุญาตให้ปลุกเสกนะครับในโบสถ์มหาอุดเลยนะครับเป็นอุปเป็นเป็นโบสถ์เก่าด้วยนะครับผมนะ เป็นโบสถ์เก่าดั้งเดิมนะนะครับ แล้วก็ได้มี นะ ให้ให้เนื้อว่านนะให้เนื้อแบบเนื้อกระเบื้องเก่าเนื้อดินเก่านะเป็น ของของวัดนางพญานะครับผมมา เป็นเป็นมวลสารนะครับในรุ่นนี้นะ ต้องบอกว่ามีความเข้มขลังมากนะแล้วพิธีใหญ่พิธีดีนะ ความเข้มขลังนะก็ไม่ต่างจากนางพญาที่ เขาปลุกเสกมาสมัยก่อนนะที่ดังๆนะองค์เป็นแสนนะ นี่คือ มีมี เนื้อเนื้อผงนะครับผมนะมีมวลสารนั้นอยู่นะมีมวลสารของ ของรุ่นที่สมัยก่อนอยู่นะของนางพญานะผมนะ นะครับ วาระแรกนะครับผมนะปลุกเสกที่วัดนางพญานะแล้วก็วาระที่สองก็นำมาปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะครับ เป็นวาระสุดท้ายนะครับผม นะปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะ ก่อนที่จะนำไปให้ เช่าบูชานะผมนะ ร่วมบุญเช่าบูชานะ ปลุกเสกสองวาระนะปลุกเสกบทบทนางพญาแล้วก็มาปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะ นะครับโบสถ์นางพญานี่ต้องบอกว่า เขาปิดมานานมากนะปิดมานานมากแล้วเพิ่งจะมาเปิดให้ ปลุกเสกนะ องค์นางพญานะผมนะรุ่นนี้นะฮะ นะจังหวัดพิษณุโลกนะ จำนวนจัดสร้างในรุ่นนี้ก็ ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังนะ สร้างน้อยนะร้อยเก้าสิบเก้าลังเองนะครับ คนก็เลยเจ้าหากันเยอะนะ นะครับ มีเนื้อว่านสีฟ้าด้วยนะที่ผมเห็นนะแล้วก็ มีเนื้อว่านกระเบื้องหลังคาโบสถ์นะครับหลังคาวิหารนะผมเป็นกระเบื้องแบบว่า ขัดเงาเลยนะครับ องค์สวยมากนะ เดี๋ยววันหลังถ้าได้มาจะมาทำคลิปเสริมนะครับผมนะจากคลิปนี้นะ นะสำหรับรุ่นนี้นี่ต้องบอกว่าต่างชาตินี่ชอบมากนะครับผมจะเป็น อินโดนีเซียมาเลนะสิงคโปร์นะครับ ฮ่องกงไต้หวันนะครับผมนะก็เอาไปเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเขานำออกไปเยอะมากนะ สำหรับสำหรับอ่าสำหรับต่างประเทศนะฮะที่นำไปนะ ก็จะจะเหลืออยู่ที่ประเทศไทยก็คงจะไม่ได้มากเท่าไหร่นะเพราะว่าต่างประเทศเราไปเยอะนะ สร้างก็แค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลังนะฮะ ลังหนึ่งก็มีแค่หนึ่งร้อยลุ้นนะถ้าไม่ไม่นับแถมนอกลังอีกหก หกองค์นะครับ นะก็แค่หนึ่งร้อยหกองค์ประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็มาได้มานะสามองค์ก่อนนะก็มาทำคลิปให้ พี่ๆได้รับชมก่อนนะครับนะสำหรับรุ่นนี้นะว่านขาวว่านเหลืองนะ อันนี้เป็น ผงธูปนะผมก็จะเป็น นางพญาเลยนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ กับ เนื้อกระเบื้องนะครับผมหลังคาอุโบสถวัดนางพญามากกว่านะครับสำหรับองค์นี้นะ นะครับ ถ้าผงธูปนี่จะออกเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะเข้มๆกว่านี้นะนี่ออกเป็นสีเทานะครับผม นะตัวองค์นี่สวยมากนะ ฝัง จะจีวรนะครับหลวงพ่อนะเต็มเลยนะ นะครับ ตอกโค้ดก็ด้านหลังนะอกโค้ด นะมียัน นะครับ เนี่ยยันพุทธซ้อนนะครับ แล้วก็เขียนว่า น่าจะเขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์นะ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม นะครับออกสดๆร้อนๆเลยนะ ตอนนี้ยังมีให้มาเช่าปล่อยบูชาตลอดนะครับก็ใครที่ สนใจก็ไป ไปเช่าหาได้นะมีเยอะอยู่นะใครที่มาวัดห้วยด้วนก็ยิ่งดีแล้ว นะเพราะวัดห้วยด้วนนี่พระเยอะนะครับสามารถเรียกได้เลยตามสบายนะวัดห้วยด้วนนี่นะ พระนี่เยอะนะ เพราะว่าออกจากปลุกเสกจากวัดมานี่ก็ศูนย์จองเขา คือคนที่เขาขายพระเขาก็จองของเขาอยู่แล้วนะปลุกเสกมาปุ๊บเขาก็รับไปเลยนะ รับไปแล้วก็ขาย ตามแผงพระนะในในในวัดบ้างนอกวัดบ้างก็เยอะนะครับ นะใครที่สะดวกไปที่วัดนะครับก็ลองไปสอบหาดูนะนี่ผมได้เลขโค้ด หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับองค์นี้ นะ องค์นี้ห้าหกหกนะครับ ห้าหกหกนะครับ องค์นี้หนึ่งหนึ่งห้านะเลขโค้ดก็จะไม่มีเยอะนะเลขโค้ดจะน้อยๆนะเพราะว่า มีแค่เก้าสิบ ร้อยเก้าสิบเก้าลังนะครับ ต้องเก็บตอนนี้นะเพราะอนาคตนี้ ต้อง แน่นอนนะครับเพราะว่า สร้างก็สร้างรุ่นเดียวมีรุ่นเดียวด้วยนะทีมงานนี้นะสร้าง องค์พระนางพญานะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะต้องเก็บต้องเก็บเลยครับผมนะอนาคตนี่ผมว่า คนตามหาเยอะนะราคานี่ราคาแพงแน่นอนนะครับถ้าไปตามเก็บนะครับ นะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ สำหรับรุ่น พระผงนางพญานะครับ ราชินีแห่งพระเครื่องนะครับ ราชินีแห่งพระเครื่องนะเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับผมนะ บอกเลยนะครับเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับต้องเช่าหาบูชานะแล้วก็มวลสารนี้เป็นมวลสารเดิมๆนะฮะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะใครที่ไปขอพรนะครับขอ ให้โชคลาภมีเงินทองนะครับหรือว่าป้องกันตัวแคล้วคลาดปลอดภัยนะ ก็จะสำลิดผลนะครับผมสำหรับ พระนางพญานี่เป็นพระที่แรงนะครับ อธิษฐานจิตนี่คือ แรงมากนะครับผมนะ สำลิดผลนะ อันนี้ผมก็จะเอามาเพิ่มเติมอยู่นะแต่ว่าสามองค์นี้ก็มาทำคลิปให้ พี่ๆลูกค้านะ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้รับชมนะครับผม นะใครเข้ามาดูก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะ สำหรับช่อง Big Survey นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมว่าผมจะเอารุ่นไหนมา รีวิวให้ได้รับชมอีกนะครับผมสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ